โรเซ่ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง Miami Grand Prix โบกธงตาหมากรุกในรอบสปรินต์เรซ กลายเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์อีกหนึ่งภาพสำหรับศิลปินสาวสุดฮอตโรเซ่ที่ล่าสุดเธอได้เข้าร่วมงานแข่งขันกรังด์ปรีซ์ที่ฟลอริดาในฐานะศิลปินของ Soundtrack F1 The Movie โดยครั้งนี้เธอยังได้มีโอกาสเป็นหนึ่งคนพิเศษที่โบกธงตาหมากรุกในรอบสปรินต์เรซอีกด้วย เรียกว่าความฮอตของสาว blackpink กลายเป็นที่จับตามองทั่วโลก และหลายๆวงอยากจะร่วมงานกับพวกเธอ โดยในปีก่อนสาวลิซ่าก็ได้มีโอกาสโบกธงในสนามที่ 6 ของฤดูกาล 2024 Miami Grand Prix ที่สนามไมอามี่อินเตอร์เนชั่นแนลออโตโดรม เมืองไมอามี่ ฟลอริดา สหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ